นะครับ อันนี้ magnetic force นะครับ magnetic force อันนี้ไม่มีในคลิปนะต้องสร้างขึ้นมาใหม่นี้ magnetic force แรงแม่เหล็กแรงแม่เหล็ก นะครับแรงแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กตัวนี้คือ FB นั่น magnetic force ตัวย่อเคยเจอไหมนิสิตเคยเจอไหม เคยเจอไหมเขียนรูปตามก่อนนะเขียนรูปตามก่อนนะ ครับ สมมติว่าเรามีกระแสไฟฟ้านะครับ ไหลอยู่ในโครงลวดรูปแบบนี้หักแบบนี้นะครับโครงลวด อันนี้เป็นโครงลวด A มา B B มา C C ลงมา D D ไป E E มา F ตรงนี้นะครับกระแสไหลอย่างนี้ปึ๊บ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 ออกมานี่ เห็นไหมแล้วก็อยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับที่ขึ้น ที่จริงสนามแม่เหล็กกำหนดยังไงก็ได้แต่ว่าจะกำหนดให้มันทิศขึ้นขนาด 10K เทสลา นะกำหนดระยะต่างๆให้3เมตร4เมตร5เมตรตามนี้นะครับ นะ โอเคไหม นี่จะหาแรงไงดีทำไงดีหาแรงลัพธ์ทำต่อโครงลวดทั้งหมดทำไง หาแรงลัพธ์ทำต่อโครงลวดทั้งหมดทำไง ฮะเร็วใครมีไอเดียมั่ง
ต้องดูทีละเส้นค่ะ
ก็เดี๋ยวเราใช้สมการอะไรครับ กรณีที่มีกระแสไฟฟ้าไหลในเส้นลวดอ่ะ ถูกป่ะใช่เดี๋ยวดูทีละเส้นถูก นะนี่ใช้แรงอะไร F B F B เท่าไหร่ครับ
I I L อะไรสักอย่าง
I L cos B นี่ cos B นะ I L นี่คือเวกเตอร์ที่อยู่ในแนวที่กระแสไฟฟ้าไหลนะครับ เวกเตอร์ L นี่เป็นเวกเตอร์หน่วยเป็นระยะเลยนะ เป็นเวกเตอร์ระยะได้เลยนะครับเวกเตอร์ได้เลยนะถ้าหาจากตรงนี้ได้คือจบเลยนะถูกป่ะ ส่วน B นี่คืออะไรครับ เวกเตอร์สนามแม่เหล็ก นะไอ้ B นี่คือเวกเตอร์สนามแม่เหล็ก นะส่วน I นี่คือ current กระแสค่ากระแส นะอย่างเช่นกำหนดมาในรูปนี้2แอมป์2แอมป์ แล้วก็กำหนดเวกเตอร์สนามแม่เหล็กที่ขึ้น 10K นะครับนะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนหาสนามแม่เหล็กแรงแม่เหล็กที่ทำต่อโครงลวด นะครับทั้งหมด ก็หาทีละส่วนทีละส่วน โอเคไหม เข้าใจไหมครับ ทีนี้มาดูว่าใช้ยังไงนะไอ้สมการใช้ยังไงโอเคป่ะนี่เธอเคยเรียนมาแล้วตอนม.ปลายนะถูกป่ะ นะก็คือถ้ามีกระแสไฟฟ้าไหลในเส้นลวด และอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ มันจะมีแรงแม่เหล็กเกิดขึ้นเขานิยามตามนี้นะครับ ILB IL cross B I vector L cross vector B นะ ทีนี้จะโชว์แรงแม่เหล็กในกรณีทำลวดส่วนนี้ก่อน นะครับนะ F ช่วงนี้ก่อนเขาเรียกกันว่า ลวดส่วนที่หนึ่งแล้วกันตรงนี้ส่วนที่หนึ่งแล้วกัน ลวดหนึ่งแล้วกันลวดหนึ่งแล้วกัน หนึ่งนะหนึ่งนะเลขหนึ่งนะ number one นะเลขหนึ่ง ตัวที่หนึ่ง เท่าไหร่ F หนึ่ง นี่สิเท่าไหร่ครับ I นะเวกเตอร์ L คืออะไร เวกเตอร์ L คืออะไรเลยตอบเลยเวกเตอร์อะไรครับ ตอบเลยเวกเตอร์ L คืออะไร นิสิตเวกเตอร์ L คืออะไรเลยเวกเตอร์อะไรครับ AB ป่ะ เวกเตอร์ L นี่คือแทนในเวกเตอร์ AB เลยนะ ถูกไหม เท่าไหร่ครับเวกเตอร์ AB ตอบเร็ว ทำไมเงียบหมดล่ะ ขนาด
4 เมตรเหรอคะ
ทิศ ขนาดก่อน ขนาดก่อนเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่ครับ4 เมตรป่ะ4เพราะไซส์นี่มัน4เพราะจันให้ด้านเนี้ยต้อง4 เมตรถูกป่ะ ทิศไหนทิศ
ลบ
ไหนครับ ทิศอะไรเร็ว
คิดลบไอ
ลบ i ถูกป่ะลบ i ตรงนี้ลบ i นะครับทิศลบ i ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็คือลบเลยครับลบ 4i เมตร จบ B B B เท่าไหร่ครับ10อะไรครับ 10K เทสลา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแรงแม่เหล็ก F1 เท่าไหร่ครับ F1 ก็คืออะไรเลย F10 แทน I ด้วยเท่าไหร่ครับไปเลย I เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ตรงนี้ ตอบเลยเร็วเท่าไหร่ครับ2แทนไปเลยนะอย่าพลิบตาดู2นะดูนะ2วงเล็บนะครับ ลบ 4i นี่ cross อะไรครับ 10k ตัวเลขเอาลบไว้หน้าเลยเท่าไหร่ครับลบ
ลบ 80
80 80 I cross K มือ I cross K เราได้อะไรครับ I cross K I cross K
ลบ เจครับ
ฮะ
ลบ J ครับ
ลบ J ถูกลบ J ถูก นะเพราะตรงนี้คืออะไรครับลบ80ลบ J นะเพราะฉะนั้นคำตอบคือ บวก 80J นิวตันครับนี่ แรงไปทางไหน F1 นิสิต F1 ไปทางไหนครับ ใส่ไปในรูป ใส่ไปในรูป นี่ทิศนี้นะครับ เดี๋ยวพริบตาดูนะครับ F1 ชั่ว ทางนี้ครับ F1 โอเคป่ะ โอเคนะครับ ต่อไป อาจารย์ให้ตรงนี้เป็นส่วนที่2นะดูนะ ส่วนที่2นะทุกคน นี่ส่วนที่2 number two number two เห็นป่ะ ที่2นะครับตรงนี้ นี่ ถูก ดูนะอ่ะ F2 เท่าไหร่ F2 I L อ่ะ cross B ดูนะครับ L เท่าไหร่ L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  ดู L มันก่อน L คืออะไรเลยตอบเร็วๆยาวกี่หน่วยขนาด L นิสิตยาวกี่หน่วย
สาม
3หน่วยที่ไหนครับที่ไหนครับมันเป็นเวกเตอร์
ทิศ บวกเจครับ
ที่ J ก็เลยก็คืออะไรครับ 3J เมตรถูกป่ะ ถูกไหม B the same B เหมือนเดิม B เหมือนเดิม B ครับ10อะไรครับ 10K ถูกไหม เพราะฉะนั้น F2 เท่าไหร่ครับ F2 จัดมาเร็ว2 2 3J อุ๊ยโทษที 3J cross นะครับ 10K คำตอบคือ 60 J cross K ได้อะไรครับ J cross K
ได้ I ครับ
ได้ I โอเคถูก เพราะฉะนั้นก็คืออะไรครับ 60 I นิวตันนะครับ นี่ เรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ นิวตันแรงที่ไหนครับแรง ใส่ในรูป ทำมาแนวนี้นะครับทำมาในแนวนี้ ชัว เห็นเลยมาหน่อย ชัดๆดูนี่ชัดๆ F2 นี่ F2 นะครับเท่านี้โอเคไหม โอเคไหมนิสิตโอเคไหมต่อไปนะครับอาจารย์ให้ลวดนี้เป็นลวดส่วนที่3 part ที่ส่วนที่3 นะตัวที่3นะ F3 คือ IL cross B L เท่าไหร่ครับตัวที่3 L เร็ว L คือเวกเตอร์อะไร L เฮ้ยจุด D พิกัดอะไรตอบ พิกัดจุด D นิสิตพิกัดจุด D x เท่าไหร่ครับ x 4ถูกไหม y 3 z 0ถูกไหมพิกัดจุด C x 0 y อะไรครับ3 z 5นะ เห็นป่ะ เข้าใจไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวไล่ก่อน x 0ถูก y 3ถูกต้อง z เอาถูกโอเคป่ะเวกเตอร์ L คืออะไรเวกเตอร์ L คืออะไรครับเวกเตอร์ L คือเวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์อะไรครับเวกเตอร์ CD ถูกไหม ถูกไหม นะนิสิตเอาจุด D ตั้ง 4 4ลบอะไรครับ4ลบ0 i บวกอะไรครับ3 3ลบ3 j นะครับบวก0 0ลบ5 k นะครับ อันตรงนี้ออกมา0ลบ5แล้วนี้นะ มันได้ L มาเท่าไหร่ครับ L มาเท่าไหร่ L 4i นะครับโอเคป่ะ 4i 4i บวก 0j ตรงนี้ก็ได้ลบ 5k ถูกไหมครับ ถูกป่ะหรือมันคืออะไรนั่นเอง L คืออะไรครับ L คือ 4i ลบ 5k เมตรจบ เห็นไหมครับ ทีนี้ F3 แทนลงไปนะ F3 แทนลงไปนะ แล้วก็สรุปก่อน นี่คือได้ F1 มาอะไรครับ F1 ออกมาอยู่ไหนบวก 80j นะครับ นะ F2 ออกมา60i ถูกไหม 60i ถูกไหมเดี๋ยวต่อไปหา F3 นะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้น F3 ตรงนี้แทนลงไปเท่าไหร่ครับ แทนลงไปในสูตรนี้เลย I ก็แทนได้2นะ2เห็นไหมครับ L ก็อย่าสลับนะครับ 4i ลบ 5k cross 10k cross 10k เอาได้อะไรดูดิ ไหนเดี๋ยวก่อนเอาอะไรครับเทอมแรกก่อนก็มี2คูณ4คูณ10เท่าไหร่ก่อน80อะไรครับ I cos K ลบอะไรครับ2คูณ5คูณ10ลบ100 100ถูกไหม ถูกไหม I เฮ้ย100เลยครับ100อะไรนะ K cos K ถูกป่ะถูกป่ะ K cos K ได้อะไร K cos K ตอบเร็ว K cos K
ศูนย์ค่ะ
zero สบายแล้วสบายแล้วโอเคป่ะ I cos J I cos K เร็ว I cos K
ลบเจ
ลบ J เพราะนั้นตรงนี้ออกมาเป็นอะไรครับเป็น80กับลบอะไรครับลบ J ถูกไหม แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นอะไรครับก็เป็นลบ 80J นิวตันเฮ้ย F3 ที่ไหนเนี่ย ที่ F3 ที่ไหนครับ F3 ลบ J ก็ไปทางนี้ว่า F3 ถูกไหมครับ ทำต่อลวดทั้งเส้นนี้เลยนะไปทางนี้นะครับ80นิวตัน F3 นะ F3 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นได้ F3 ออกมาแล้ว F3 จากเขาเขียนไว้ตรงนี้ ลบลบลบนะครับ80 80J หน่วยเป็นนิวตันนะครับนิวตันนิวตัน โอเคไหมโอเคไหม โอเคไหม ทุกคน ตรงนี้มีใครถามอะไรอาจารย์ไหม อีกทีมีใครถามอะไรอาจารย์ไหมตรงนี้ไม่มีผมลบนะ ลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งเลยนะโอเคนะ พอได้มาแล้วสรุปแล้ว นะครับ ต่อไปก็มาดูอะไรครับ ลวดส่วนที่4ตรงนี้ส่วนที่4ส่วนที่4นะครับลวดส่วนที่4F4 เท่าไหร่ครับ F4 ก็ เริ่มที่อะไรก่อน I เวกเตอร์ L cos อะไรครับ cos B ดู L เขาคืออะไร L L L คืออะไรครับ L นี่สิจุด E พิกัดอะไรจุด E จุด E x 0 y 0 z 0ถูกไหม ถูกไหมครับ เพราะเวกเตอร์ L คือเวกเตอร์ DE นั่นเอง DE นั่นเองถูกป่ะ DE ถูกไหม ก็คืออะไรเลย0ลบอะไรครับ 4i นะครับ บวกอะไรครับ0ลบนะครับ 3j แล้วบวกอะไรครับ0ลบ 0k นะมันก็เวกเตอร์ L คืออะไรครับ L คือลบ 4i นะครับเห็นป่ะลบ 3j นะครับจบ เห็นไหมเป็นเมตร นะเพราะฉะนั้น FC มาช่วยคำนวณเร็วเท่าไหร่ครับ FC 2แทนไปตรงนี้นะอย่าลืมแทน L ลงไปครับ วงเล็บลบ 4i ลบ 3j cross 10k ฟิกเลยครับ นี่ที่มาดูนะครับได้2เทอม FC เท่าไหร่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บลบลบ เปลี่ยนหน้าเร็ว80ปึ๊บ I cos อะไร I cos k 1เทอมเทอม2ลบ60ถูกไหมครับ
K J
J cos k J cos k เคลียร์กันเร็วตรงนี้ลบ80อะไรครับ path vector I cos k
ลบ J
ลบ j ตรงนี้นะลบ j นะลบ j เห็นไหมลบ60ก่อน jk
I
ได้ i โอเคนะได้ i นะครับ เพราะตอนนั้นตรงนี้ออกมาเป็น8เป็นอะไรครับเป็น80เป็น 80j 80j แล้วก็ลบอะไรครับ 60i ถูกไหมหรือเรียงเป็นแล้วครับ เป็นลบลบ 60i ถูกไหมแล้วก็บวก 80j เฮ้ยอยู่ตรงไหนเนี่ย แรงมันทำไปทางไหนเนี่ย เปลี่ยนหน้า แรงมันทำไปทางไหนเนี่ย รถส่วนนี้แรงทำไปทางไหนครับ
ตั้งฉากกับ DE
นะ มันต้องตั้งฉากหรือว่ามันจะตั้งฉากกับไอ้นี่แต่ว่ามันจะไปไงครับเนี่ย มันออกมาแนวไหนเนี่ยลบ 60i ก็ต้องไปทาง ลบ i ก็ไปทางนี้ถูกไหม ถูกไหมครับ มันไปทางไหนแล้วกันนะแป๊บนึงนะ ลบ60กับอะไรครับ80 80ยาวหน่อย นะอยู่ในระนาบป่ะในระนาบนะ นี่ดูชัดดูชัด นะดูชัดอันนี้ซ้ายเลยมาหน่อยนึง โอเคป่ะดูชัดนะครับ ดูรูปชัด เรียบร้อยครับนี่ครับมาทำมาทางนี้ สวยงามสวยงาม สวยงามโอเคยังชัวชัวชัวนี่ครับ ชัวนี่ครับ F ไล F ไล F ไล F4 นี่ F4 โอเคป่ะ ถูกป่ะจบ นะ สุดท้ายนี่เป็นส่วนที่5นะครับ ส่วนที่5นะ มีกี่ส่วนนี้ที่ก็ทำไปนะครับ ส่วนที่5นะครับโอเคป่ะ F5 เท่าไหร่ครับ F5 F5 ได้จบง่าย เท่าไหร่ครับ IL cos V ถูกป่ะเฮ้ยเดี๋ยวจันตรงนี้ได้ F4 ฮะ F4 คืออะไรครับลบ 60i นะครับบวก80 80j นิวตันนะครับตรงนี้ก่อนI เท่าไหร่ครับ I ก็2ไปเลยนะ L คืออะไรเลยเร็ว มองในสายตา 4อะไรครับ ถูกไหม ถูกไหม ยาว4หน่วยพุ่งมาทางแกน I เลยมองได้เลยเข้าใจป่ะ พุ่งมาทางแกนบวก x ถูกไหมครับ cos 10k cos 10k เท่าไหร่ครับ80 I cos k ได้อะไร I cos k เร็ว I cos k เปลี่ยนหน้าเร็วได้อะไรครับ
ลบเจ
ลบ j ก็เป็นลบ 80j ถูกป่ะ 80j นิวตันถูกไหมจบ อันได้ F5 มาแล้ว นะได้ F5 ออกมาแล้ว F5 ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ 80j นะนิวตันนิวตัน ทิศไหนเอ่ยทิศไหนเอ่ย F5 ใส่ในรูปครับ นี่นะทุกคน ทำไปทางด้านซ้าย นี่ครับ F5 นี่โอเคป่ะ นะ เอาละสุดท้ายนะครับ สุดท้ายคือลบเกลี้ยงลบเกลี้ยงวันนี้ลบเกลี้ยงนะครับลบเกลี้ยงก่อน ตรงนี้ไม่ต้องใช้มันละทุกคน เราหามาหมดแล้ว นะครับ นะประเด็นคือว่านิสิตหาเวกเตอร์ L ให้ได้ นะดูเวกเตอร์ L ให้เป็นโจทย์แนวนี้นะครับ ถ้าดูเวกเตอร์ L เป็นก็คือจบ ผมลบหมดเลยนะเราลบหมดเลยนะ
แต่อันนี้ก็คิดแรงรวมหรือคิดเป็นโมเมนต์ครับผม
เฮ้ย แรงรวมสิ เอาหาแรงรวมเนี่ย
ใช้ตรงกลางสี่เหลี่ยมเป็นจุดกลาง
อ๋อไม่ อันนี้เราหาแรงรวมก่อนเข้าใจไหมครับเราไม่ได้คิดโมเมนต์น่ะ เราคิดโมเมนต์ต้องกำหนดจุดหมุนด้วยถูกไหมครับนะเราคิดหาแรงรวมก่อน อันนั้นเอาไปใช้อีกขั้นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน นะครับนะ เห็นไหมครับทั้งแรงลัพธ์ที่ทำต่อโครงลวดเท่าไหร่ครับแรงลัพธ์ ลบทิ้งหมดเลยตรงนี้ลบทิ้งหมดเลย นะแรงลัพธ์ทำต่อโครงลวด ตรงนี้ก็ F total นิสิตจับบวกหมดครับ F1 บวก F2 บวก F3 เท่าไหร่ครับ ก็มีอะไรบ้าง
ศูนย์ครับ
80J บวกนะครับ F2 60I นะครับว่า เห็นไหมครับแล้วก็ อะไรครับแล้วก็F3 ลบ 80J เห็นไหม F4 บวกเฮ้ยขอโทษ F4 มันก็บวกเข้าไปก่อนบวกก่อน บวกลบอะไรครับลบ 60i นะครับบวก 80j นะครับแล้วก็บวก F5 ก็ลบเลย ลบ 80j หรือว่า คำตอบคือ zero ป่ะ zero นะครับแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ฮะไม่น่าเชื่อนี่สิดูนะครับเราให้กระแสเข้าแนวนี้ ฟังให้ดีนะครับ เราให้กระแสเข้าไปเข้าแนวนี้เนี่ยนะแนวนะ เข้าแนวนี้ถูกไหม วนไปเรื่อยๆออกมาขนานกับแนวนี้ออกมาขนานกับแนวเดิม ดูนะครับออกมาขนานกับแนวเดิม แรงลัพธ์ zero ไม่น่าเชื่อว่า ถ้าออกไปที่จุด E นี่ศูนย์ไหม ถ้า stop ที่จุด E เนี่ยศูนย์ไหมแรงลัพธ์ศูนย์ไหม ตอบไหม
ไม่ครับ
ถ้าไม่มี F5 ไม่ศูนย์เลยนะเห็นป่ะวันนี้สิสังเกตดูนะครับถ้าเข้าแนวไหนคุณแล้วออกขนานกับแนวนั้นนะครับแรงลัพธ์ zero ทันที ไม่เชื่อไปลองดูรูปไหนก็ได้รูปไหนก็ได้ <laughs> รูปไหนก็ได้ไปลองดูว่าอาจารย์พูดจริงป่ะ นะครับโอเคป่ะ เรียบร้อยเรียบร้อย มีใครถามอะไรไหมไม่มีจบนะ มีใครถามอะไรไหม